จังหวะเวลาในการกระตุ้นเนี่ยทำ stimulus ใหญ่ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ในเวลาที่หุ้นยุโรปก็ใกล้ all time high ก็คือทำ all time high มานะแล้วก็ valuation ก็ตอนนี้ผมไปดูความเห็นของนักวิเคราะห์ต่างๆที่พยายามเชียร์หุ้นยุโรปเขาก็พยายามหาแง่มุมที่บอกว่ามันไม่ได้แพงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันก็แพง500,000
อืม
ล้านก็น่าสนใจอันนี้อาจจะไม่ได้วูดูนะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะเพราะยังไง500,000 ล้านยูโรของเยอรมัน
อืม
นะครับผมคิดว่ามันสร้างความเสี่ยงว่าคนเข้าไปหุ้นยุโรปตรงเนี้ยมันจะดอยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
500,000 ล้านดอลลาร์ ที่ Stargate อเมริกาแล้วเป็นไงครับหุ้น tech ตรงนั้นผมคิดว่าจากประสบการณ์นะอันนั้นตอนนั้นเลยจากประสบการณ์ผมบอกว่าบรรยากาศมันน่ะ
อืม
มันเหมือนจุด peak นะของชีวิตไป
อืม อืมอืม
ถ้ามันก็เป็นอย่างนั้นถูกไหม
อืม
บรรยากาศของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะไม่ได้ต่างกันมากในยุโรป
อืม
แต่ว่าดู story อ่ะการกระตุ้นของเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็น
ค่ะ
economic backup ยุโรปทำให้คนวอกแวกจากอเมริกาเนี่ย ผมคิดว่ามันเกิดมาตลอดช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาหลังจากแฮมเบอร์เกอร์เป็นต้นมาเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย มันไม่ควรจะไปวอกแวกคือคนที่ลงทุนหุ้นอเมริกาก็ควรจะอยู่อเมริกานั่นแหละไปเรื่อยๆ
อืม
ตลาดยุโรปเนี่ยเป็นตลาดพัฒนาแล้วที่ผมเชื่อว่านักลงทุนอเมริกันเนี่ยเขาหันไปมองเวลาอยากจะออกนอกสหรัฐ คิดอะไรไม่ออกเขาก็ไปยุโรปก่อน นะครับแต่ว่าถ้าต้องยอมรับว่าอย่างในช่วงทศวรรษก่อนเนี่ย
อืม
เวลาคนอยากไปยุโรปนะคนก็อยากไปยุโรปเป็นพักๆเวลาที่มี story แบบนี้แต่ถึงเวลาในระยะยาวแล้วก็จะพบว่าการอยู่กับหุ้นสหรัฐไปเรื่อยๆเนี่ย นะก็น่าให้ผลที่ดีกว่าเหมือนกับว่ายุโรปเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่มาดึงความสนใจเป็นช่วงๆนะศักยภาพการเติบโตอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ว่ามักจะมี story นะแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีอยู่แล้วที่อยากออกจากสหรัฐบ้างกระจายความเสี่ยงบ้างสหรัฐอาจจะหมดรอบในระยะสั้นๆบ้างและอยากไปยุโรป รอบนี้ผมเชื่อว่าก็เช่นกัน นะครับถ้าดูการปรับตัวขึ้นของหุ้นยุโรป
อืม
ในรอบนี้ความจริงมันไม่ได้มีแค่ เรื่องสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีที่ค่อนข้างโดดเด่น
ค่ะ อืม
แล้วก็บางช่วงบางเวลาเนี่ยก็เทียบได้กับแห่งเสงเลยที่แรงขึ้นมาในปีนี้
อืม
นะผมเชื่อว่าปัจจัยหนึ่งนะครับอาจมีหลายๆอย่างเรื่องของเยอรมันที่เจอภาวะถดถอยมานานนะแล้วก็กำลังจะออกมาจากภาวะถดถอยนั่นมันก็เป็นเรื่องของการฟื้นตัวที่ดี
ค่ะ อืม อืม
นะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลังจากโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ชนะเลือกตั้งก็มีความคาดหวังอยู่แล้วว่าเขาอยากจบสงครามรัสเซียยูเครน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความคาดหวังอันนี้เข้ามาบ้างไม่มากก็น้อยอาจจะเป็นจุดสำคัญด้วยและทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นมาก่อนหน้า
อืม อืม อืม
ได้เป็นเดือนๆละ นะครับเพราะการปรับตัวขึ้นแบบนี้เรียกว่ามันเป็นการปรับตัวขึ้นแบบ revaluation คือนักลงทุนเนี่ยมีการรับรู้เรื่องของความเสี่ยง กลัวความเสี่ยงน้อยลงในยุโรปสิ่งที่เรียกว่า risk premium นะหรือว่า สิ่งส่วนชดเชยความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องเรียกร้องเวลาเจอความเสี่ยงหรือเจอความไม่รู้ความไม่แน่นอนเนี่ยนักลงทุนจะต้องเรียกร้องส่วนชดเชยความเสี่ยงหรือ risk premium ถ้าไม่รู้เยอะไม่แน่นอนเยอะ หรือมีความเสี่ยงเยอะเนี่ยก็ต้องเรียก risk premium เยอะเรียก risk premium เยอะแปลว่าอยากได้ upside เยอะๆถ้าพูดถึงการลงทุนในหุ้น
อืม
แล้วก็ถ้าอยากได้
อืม
upside เยอะ นะการลงทุนแบบเดียวกันเนี่ยแต่อยากได้ upside เยอะขึ้นก็คืออะไรครับก็คือต้องต่อราคาเยอะๆ และซื้อมาในราคาที่
อืม
แต่เมื่อ
อืม
การรับรู้ของคนว่าบอกว่าหุ้นยุโรปถ้าสงครามจะเลิกมีความเสี่ยงน้อยลง เขาจะเรียกร้อง risk premium ที่น้อยลงก็แปลว่าต้องการ upside น้อยลง ก็ยอมซื้อหุ้นยุโรปในราคาที่แพงขึ้น ผมคิดว่าการปรับตัวขึ้นในช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเป็นเพราะ
อืม
risk premium ลดลง นะและราคาปรับตัวขึ้นคือคนยินดีซื้อหุ้นยุโรปในราคาที่แพงขึ้น
อืม
นะแต่พอเมื่อ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะสัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องของเยอรมนีนะสองพรรคขั้วการเมืองกลางขวากับกลางซ้ายที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลกันอยู่เขาตกลงกันได้
ค่ะ
ว่าจะ
อืม
ริเริ่มกองทุนที่จะไปลงทุน infrastructure แล้วก็ลงทุนเรื่องของ defense เรื่องของกลาโหมเนี่ย นะ500,000 ล้านนะในระยะเวลาหลายๆปีข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็เลย
อืม
หุ้นยุโรปทำให้คนเนี่ยสนใจมากบอกมีการลงทุน500,000 ล้าน นะความจริงเป็นผลสืบเนื่องจากดราม่าที่ทำเนียบขาวจำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะรูปไข่นะห้องไข่ห้องรูปไข่
นะ ที่ใช่ไหม ที่เขาทำกันแล้วก็
ใช่
ปรากฏว่าทรัมป์ก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ถอนความช่วยเหลือแล้วกันถอนความช่วยเหลือจากยูเครนออกจากยูเครนเรื่องของ
ค่ะ
defense แล้วก็ยุโรปก็เลยฉวยผมบอกว่าฉวยชิ้นปลามันเลย
อา อา
นะเพราะ ว่าลูบปากเลยเพราะว่านักการเมืองยุโรปก็อยากได้อะไรที่จะเข้ามาทดแทนแบบสิ่งที่เคยลงทุนกันมาแล้วก็สร้างโปรเจกต์ต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจกันมาหลายปีก็คือ Green New Deal จำได้ไหมครับ นะการลงทุนเรื่องของเขียวที่มาตั้งแต่ยุคโควิดเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเลยแล้วทำให้ยุโรปเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้
อืมจำได้ค่ะ
นะแต่ว่าพอทรัมป์มาปุ๊บเนี่ยเรื่องของ
อืม
Green Economy มันก็ต้องแผ่วไปใช่ไหมครับตามแนวนโยบายของเขา
อืม
ยุโรปจะมีอะไรล่ะจะมาเซ็นโปรเจกต์กันได้ที่จะมาเบิกงบประมาณกันได้เยอะๆนักการเมืองก็หันไปหันมาเจอของดีเลย
อืม
นะก็คือเรียกว่าอเมริกาไม่ช่วยแล้วเราต้องช่วยเหลือตัวเองไงนะนี่คือเรื่องของความมั่นคงคุณไม่มีอะไรขวางได้มันก็ผุดโครงการขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ได้มีกระแสอะไรต่อต้านอะไรเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
เนี่ยเป็นเรื่องสมประโยชน์กัน
ค่ะ
นะจริงอเมริกาก็ได้ยูเครนก็ได้ปูตินก็ได้นักการเมืองยุโรปก็ได้แล้วก็มีโครงการที่ประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีนี้
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผมอยากจะดูเรื่องของ timing นะ ว่า timing มันใช่หรือเปล่ามันน่าจะ
อืม อืม
ดีในระยะยาวหรือเปล่าระยะสั้นเนี่ยก็คงทำให้เศรษฐกิจดูคึกคัก นะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าในเมื่อ
ค่ะ อืม
เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าไปดูเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อย คือไม่ถึงกับแย่นะ
ค่ะ
เรียกว่าแต่ว่าก็พอใช้ได้แต่ว่าสิ่งที่มัน ทำให้มันเหมือนกับไม่ justify ไม่ได้สนับสนุนให้มากระตุ้นการคลังใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่ก็คือเรื่องเงินเฟ้อไงครับ
ค่ะ
เงินเฟ้อของยุโรปเนี่ย
อืม
ถ้าดูยูโรโซนไอ้ประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโรหรือว่าดูเยอรมันเลยก็ได้ประเทศที่ไอเดียนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เงินเฟ้อของเขาเนี่ยถ้าดูเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 2.3 2.4% พอๆกัน
อืม
นะเงินเฟ้อทั่วไปนะแต่ถ้าถอดองค์ประกอบของไออาหารและก็พลังงานออกไปเนี่ยเงินเฟ้อพื้นฐานของยูโรโซนแล้วก็เยอรมันก็เท่ากัน
อืม ค่ะ
2.6%
อือฮึ
เป้าหมายของ ECB นะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องงบ
อืม
500,000 ล้านเนี่ย ECB ก็เหมือนกับอาจจะลดดอกเบี้ยได้อีกสักครั้งหนึ่งมั้ง นะที่ตลาดมองกันแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะลดได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเงินเฟ้อไม่ค่อยลง
อืม อืม
แต่พอมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย
อืม
การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่ไม่ได้มีเหตุผล back up จากเศรษฐกิจเท่าไหร่เศรษฐกิจไม่ได้ถึงขนาดที่จะต้องการกระตุ้นขนาดนี้ นะแล้วเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่ด้วยและเป็นการกระตุ้นที่ผมมองว่าโดยส่วนใหญ่น่าจะเป็น non productive stimulus หมายความว่ากระตุ้น
ค่ะ
defense ไปแล้วมันช่วยให้เกิด productivity มากขึ้นสักแค่ไหนนะไอตัว infrastructure อาจจะใช่นะบางส่วน infrastructure ก็ เพิ่ม productivity มันก็เป็นแค่ทางอ้อมนะมันก็ไม่ได้ทันทีไม่ได้มากอยู่แล้วแต่พอไป defense spending เข้าไปงบกลาโหมมันไม่ได้เพิ่ม productivity เพราะฉะนั้นการอัดงบการคลังแบบที่ไม่เพิ่ม productivity เท่าไหร่เข้าไปอย่างเนี้ย มันเป็นตัวการเพิ่มเงินเฟ้ออยู่แล้ว นะเพราะถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว
อืม
productivity ดีขึ้นช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มผลิตภาพเนี้ยมันจะเงินเฟ้อมันจะควบคุมได้แต่ถ้าคุณอัดเศรษฐกิจโดยที่มันเป็น
ค่ะ
non productive stimulus เนี่ยยังไงยังไงมันก็เพิ่มเงินเฟ้อในระยะยาว นะเพราะฉะนั้นเลยว่ายิวพันธบัตรอย่างเยอรมนีเนี่ย
อืม
ตอนนี้ขึ้นมา2ปลายๆแล้ว นะขึ้นมา40
ค่ะ
basis point โดยประมาณนะในช่วงครึ่งเดือนเนี่ย เรียกว่ารุนแรงมากทั้งเรื่องความคาดหวังเงินเฟ้อในระยะยาวจาก stimulus อันนี้แล้วก็แหล่งเงินที่จะต้องใช้ก็คือต้องกู้เงินเพิ่ม
อืม
หรือต้องกู้เงินเพิ่มเนี่ยก็คือคนก็ยังกังวลว่า
อืม
supply ของบอนด์พันธบัตรที่จะเข้ามาในตลาดมันจะเข้ามามากขึ้นแล้วก็มีการ price in กันตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นยิ่งโปรเจกต์นี้ก็ยิ่งมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นทันทีเลย
อืม
นะ
อืมค่ะ
ยึด ด้วยว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแล้วทำในเวลาเนี้ยมันไม่น่าที่จะดีในระยะยาวแล้วถึงเวลาแล้ว
ค่ะ อา
ECB ก็ต้องมานั่งสู้กับเงินเฟ้อมากแค่ไหนก็แล้วแต่ว่า
อืม
ข้างหน้า นะทีนี้
อืมค่ะ
ดูหุ้นด้วยจังหวะเวลาในการกระตุ้นเนี่ยทำ stimulus ใหญ่ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ในเวลาที่หุ้นยุโรปก็ใกล้ all time high ก็คือทำ all time high มานะแล้วก็ valuation ก็ตอนนี้ผมไปดูความเห็นของนักวิเคราะห์ต่างๆที่พยายามเชียร์หุ้นยุโรปเขาก็พยายามหาแง่มุมที่บอกว่ามันไม่ได้แพงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันก็แพงไปเยอะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันหลายปัจจัยนะครับที่ผมคิดว่า
อืม
ตัวเลข500,000 ล้านก็น่าสนใจอันนี้อาจจะไม่ได้วูดูนะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะเพราะยังไง500,000 ล้านยูโรของเยอรมัน
อืม
นะครับผมคิดว่ามันสร้างความเสี่ยงว่าคนเข้าไปหุ้นยุโรปตรงเนี้ยมันจะดอยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าลองย้อนกลับไป
อ๋อแสดงว่าขึ้นนี่คือมาจาก500,000 ล้านยูโรเลยหุ้นที่ขึ้นเยอะเนี่ยก็มาพุ่งกระฉูดนี่มาจากเงินกระตุ้น
ใช่มันเป็น การขึ้นแบบ ที่เหมือนกับ อารมณ์อ่ะลองนึกย้อนไปสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ เรามีอารมณ์เห็นหุ้นยุโรปมันขึ้นมาอย่างนี้กับข่าวอย่างเงี้ยเรามีอารมณ์ยังไง
อา
อารมณ์แบบเนี้ย มันอารมณ์ความจริงมันขึ้นมาก่อนนะมันขึ้นมาก่อนหลายเดือนแล้วแต่ว่าอารมณ์แบบสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมนึกย้อนไปไม่นานนี่เอง ปลายเดือนมกรา อารมณ์แบบเดียวกันเลย นะลองนึกย้อนไปเหมือนกันเลยคือ
อืม
Stargate โครงการลงทุน
อ๋อที่เข้าไปที่สหรัฐอเมริกา
Data Center 5 ปี
ค่ะ
500,000 ล้านดอลลาร์
อา
500,000 ล้านยูโรสัปดาห์ที่แล้วกับ 500,000 ล้านดอลลาร์
อืม
ที่ Stargate อเมริกาแล้วเป็นไงครับหุ้น tech ตรงนั้น เนี่ยผมคิดว่าจากประสบการณ์นะอันนั้นตอนนั้นเลยจากประสบการณ์ผมบอกว่าบรรยากาศมันเนี่ย
อืม
มันเหมือนจุด peak นะของ AI
อืม อืมอืม
ถ้ามันก็เป็นอย่างนั้นถูกไหม
อืม
บรรยากาศของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะไม่ได้ต่างกันมากในยุโรป
อืม
แต่ว่าดู story อ่ะการกระตุ้นของเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็น
ค่ะ
economic back up ด้วย economic แต่ต่างจากการกระตุ้นของจีนซึ่งมัน economic ชัดๆเงินเฟ้อจีนติดลบ
ค่ะ
ไม่ได้สูงแบบเยอรมันอะไรมันน่าสนใจกว่ากันผมเลยคิดว่าตอนนี้ตลาดยุโรปเหมือนเดิมเป็นตัวทำให้คนวอกแวก
อา ค่ะ อืม
ทำให้คนวอกแวกจากหุ้นอเมริกาช่วงทศวรรษที่แล้วยังไง
อืม
ก็กำลังจะทำให้คนวอกแวกจากหุ้นจีน
ค่ะ อา
ตรงอย่าง นั้นเลย นะ
โอเคแต่ว่าต่างกันนะคะที่วอกแวกไปจีนเพราะจีนนั้นไม่ได้กระตุ้นเงินเฟ้อไอ้ตัวที่เขาออกมาตรการกระตุ้นเนี่ยเขาลงไปที่ตัวเศรษฐกิจถูกไหมคะแต่ว่าของเยอรมันนี่อาจจะกระตุ้นเงินเฟ้อในระยะยาว
เลยว่า จีนก็สิ่งที่จีนกระตุ้นก็คือกระตุ้นเงินเฟ้อนะครับถ้ามันเป็นการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยกระตุ้น demand คือกระตุ้นเงินเฟ้อถ้ากระตุ้น innovation มันคือการเพิ่ม
อืม
productivity มันมีทั้งสองส่วนมันมีการกระตุ้นเงินเฟ้อด้วยแต่จีนเนี่ย
อืม อืม
จำเป็นต้องกระตุ้นเงินเฟ้อ เพราะเงินเฟ้อจีนเนี่ยติดลบอยู่เงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์ติดลบตัวนะ
ต้องติดลบ
แต่เงินเฟ้อเยอรมันเนี่ยเกิน 2% สภาพมันต่างกันคือเยอรมันมันไม่ต้องกระตุ้นขนาดนี้แต่มันเป็นเหตุผลด้านกลาโหมด้านความมั่นคงแต่จีนเนี่ยกระตุ้นด้วยเหตุผลด้านเศรษฐกิจชัดๆแล้วมันเป็นการกระตุ้นที่ในภาวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นเงินเฟ้อ ค่ะ อา ค่ะ อะฮะ อ๋อเข้าใจแล้วแล้วนั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ไปลงทุนยุโรปเนี่ยยุโรปก็เหมือนเป็นคือไปหากิ๊กอะ <chuckles> ชั่วคราวเท่านั้นเองคือดูสดใสเซ็กซี่แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นแฟนหรือเป็นภรรยาหรอกแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ยังคงให้น้ำหนักอยู่กับตลาดสหรัฐอยู่ถูกต้องไหมคะเพียงแต่ช่วงนี้สหรัฐอาจจะดูเหมือนว่าราคามันขึ้นไปสูงแล้วอาจจะกลัวๆมันจะมีการขายเททำกำไรก็เลยแวะไปที่ยุโรปแต่สุดท้ายเนี่ยคุณณัฐาก็มองว่ายุโรปก็ไม่ยั่งยืนหรอก เดี๋ยวไงเงินก็จะไหลกลับมาที่อเมริกาอยู่ดีหรือไม่ก็ที่ไปที่จีนถูกต้องไหมคะ
ครับคือที่ผมเน้นว่า ยุโรปทำให้คนวอกแวกจากอเมริกาเนี่ย ผมคิดว่ามันเกิดมาตลอดช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาหลังจากแฮมเบอร์เกอร์เป็นต้นมาเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย มันไม่ควรจะไปวอกแวกคือคนที่ลงทุนหุ้นอเมริกาก็ควรจะอยู่อเมริกานั่นแหละไปเรื่อยๆ
อื
แต่ว่าณจุดเนี้ย
ม
ผมคิดว่าจากตรงนี้ไปอ่ะผมก็เป็นเรียกว่าเป็นสายจีนอยู่แล้วผมคิดว่าหุ้นจีนเนี่ยกำลังจะเป็นอะไรคล้ายๆกับหุ้นอเมริกาทศวรรษที่แล้ว นะที่เราเคยคุยกันเรื่องนี้มาหลายรอบผมอาจจะย้ำอีกครั้งก็ได้ว่าจากตรงนี้ไปอ่ะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะอยู่เลยอ่ะมันควรเป็นหุ้นจีน
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ